กัด Hunter V สี่ นะครับ สายสวยนะครับตัวนี้ เป็นปลาช่อนนะครับ ไซส์สวยนะครับ ตรงนี้ตรงนี้เป็นช่องสูบน้ำนะครับเนี่ย อ่า ก็ปลาช่อนนะครับโอ้โห ไซส์สวยครับ อ้วนตับ นี่ครับ กัด Hunter V สี่ นะครับ โอเค ก็ฝากของเงาด้วยครับ Hunter V สี่ นะครับ อ่ะตีไปตีมาครับผม ได้เรื่อง โอเคครับผม อย่าลืมหาติดกระเป๋าไว้นะครับ Hunter V สี่ ครับผม ปลากัดดีมากเลย สุดยอดมากครับ